สวัสดีครับ บ่าวเทาสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม พาท่านผู้ชมครับ พา เอฟ ซี นะครับเดินทางมาหาปู่ ที่พักสงฆ์ นะครับงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหาปู่ นะครับมื้อนี้เดินทางมาหาปู่นะครับ พามารับชมครับงวดวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับหาได้โชคนำปู่ใส่ต้นปีใหม่ นะครับผมมาหอดมาถึงแล้วนะครับจะพาเข้าไปกราบนมัสการปู่ไปรับชมไปรับฟังนำกันนะครับผม บรรยากาศบ้านเฮานะครับอากาศหนาวนะครับช่วงเช้าๆนะครับอากาศหนาวแล้วก็ถ้าได้ค่ำได้มืดมากก็อากาศเย็น ท่านผู้ชมปีนี้บ้านเรานะครับอากาศหนาวอากาศเย็นนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออเอาเจริญพรสาธุคือเก่านั่นล่ะเอออยู่ดีสบายคือเก่าตัว
ครับ ครับ แวะมาหาปู่คือเก่าท่านผู้ชมงวดที่แล้วบ่ได้มาหาปู่นะปู่
อืมโอ้ยมากอ่ะนั่นล่ะมันเป็นจังได๋บุ
อ่า
ดวงปีนี้มันเป็นลุยปิดลุยแปะ
บ่ปู่
อืม วันหนึงก็ วันหนึงเขาก็ซ้ำบ่เขาแล้วเนาะ
ได้ตัวใดละปู่งวดเมื่อกี้
วันหนึงก็หกสามแล้วล่ะ
อืม
หกสามมันก็ดันไปหามักหกสี่หลายก็หกสามแต่บอกว่าหกสามนี่บ่เอาดอกว่าบ่ขายลอตเตอรี่ก็เลย
อ่า
เอาหกสี่ซะเอาว่า
อืม เอาต้นปีปู่หาได้โชคได้หมานำนะครับแวะเขามากราบนมัสการปู่ท่านผู้ชมแวะมาถาม
เออแต่ว่าสู้ๆสู้ๆไว้ตัว
นะครับ
เอฟ ซี ก็เลยเนาะ
อ่า
แนวมันนี่ถอยบ่ได้เด้
ถอยไปได้ได้ปู่
เย็บเย็บไว้มันหาลางเที่ยปีกายโอ้ปีนี้มันบ่เข้าปีหน้าบ่ทามันเข้าบ่ได้เนาะ
ครับ
งวดแรกของปีเนาะค่ะปู่ประทามันปัง
เมื่อคืน อืม เมื่อคืนก็ฝันอยู่ฝันเห็นแต่พระนี่ล่ะ
บ่ปู่
คือยังบ่ไปทางไหนคือสิไปสวดมนต์ไปอิหยังคือหยังนำเขาเจ้าจังซี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าฝันเห็นพระมันสิบ่ไม่มีเกศบ่จังว่าอยู่นี่ล่ะนั่งคิดนั่งนอนคิดอยู่นี่ล่ะ
ครับ คิดว่า
สิบ่โลด เออคิดว่าสิบ่โลดหลักเกศให้บ่ปีนี้
<laughs> คิดว่าจะมีเจ็ดมันบ่ปู
เออเลข
พระน้ำเจ็ดน้ำแปด
แม่น
จะบ่มีแปดบ่ปู แต่ว่าปูว่าคิดว่ามีเจ็ด
แปดก็
พระพระ
พระนี่
พระเฒ่าหรือพระจังไดปู
พระหนุ่มนี่ล่ะส่ำ
ครับอืม
ปู่นี่ล่ะ ฉันฉันพระเฒ่าก่อนนี่เขาเจ้าก็ตีเป็นเก้า
ครับ
ฉันส่ำปู่นี่ก็ธรรมดาก็ตีเป็น
อืม ที่เป็นเจ็ด
เออ แต่ว่าปู่ว่ามันสิจั่งใด
ครับ
สองเจ็ดสองแปดบ่
อืมถ้ามักคือมักเจ็ดติปู
แม่น
อ่า
แต่ว่าสิ รูดหลักเจ็ดให้นี่เอาอยู่
<laughs> จังมามาหาปูท่านผู้ชมนะครับเนาะพาพาแวะเข้ามาถามปูเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมหามักหาต้นปีหาได้โชคนำปู
แต่ว่า
นะครับบ่มักกับบ่เป็นหยังเบิ่งไว้ซื่อๆเนาะปูเนาะอืม
เออบ่มักก็ฟังไว้ล่ะเออเพิ่นมาก็
ครับอืม
แนวทางเป็นแนวทางเนาะก็คือว่าล่ะแนวความฝัน
ครับเป็นแนวทาง ครับ
มันสิฝันว่าได้แหน่ ก็บ่คือเลขล็อกเดะแต่เลขล็อกก็ยังหลงตัวทดเนาะหาลางเทื่อเนาะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามก็ยังมีเนาะ
มักเจ็ดติปู
มักเก็ต ด้าน ถ้าไปเมื่อนั้น กระโดดเลยดิ
ไปใส่ปู
บ่เห็นไปเมื่อนั้นไปบ้านสว่านเมื่อนั้น
ครับ
บ่เห็นงูแล่นตัดหน้ารถโดดเลย
อืม
เนี่ยแล่นตัดหน้ารถคันนี้ล่ะ
แต่ว่าปู
ถ้าแล่นทางซ้ายไปทางขวาเนี่ยมันจะบ่เป็นสองเจ็ด
สองเจ็ดปะปูทะเบียนรถปูยังครับ
นี่สอง สองเจ็ดแปดศูนย์
อืม
แล้วก็บ่ได้เห็นโดน
ครับ
โดนเลยดิรถก็เลย
ครับ แต่ว่าถ้ามั่นใจคือมั่นใจคิดว่ามีมีเจ็ดบ่ปู
ต้องต้อง ต้องหลวงพ่ออยู่วัดนั่นเพิ่นฝันเกี่ยว
ครับ
ไหม เพิ่นฝันเกี่ยวมันเฮือนสิออกเลขพศเกิดหรือบ่จังว่า
บ่ปู หลวงพ่อทั้งไหนฟันเกี่ยว
นี่หลวงพ่อวัดบงเนี่ยหลวงพ่อบ่ดีนี่ล่ะ
ครับผม
เพิ่นว่ามันฝันว่าฝันเกี่ยวจานทรายอยู่ดิว่าเพิ่นว่า
อืม ครับผมอืม
ฝันเกี่ยวก็มันก็ออกโซเทียมันฝันเกี่ยวโลดมันออกเลขพศเกิดตัวนี้ว่า
อืม ครับ
มา
เอาให้ปูเขียนให้ท่านผู้ชม
เอาตัวจังๆเลยเนาะ
ตัวจังๆนี่ละปูตัวมันจะออก อ่า <laughs> อ่ะท่านผู้ชม นะครับหาได้โชคนำปู นะครับ เออ หาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักกับบ่เป็นหยังท่านผู้ชมแวะเข้ามาหาปู
เบิ่ง ไปเบิ่งหมอลำเราไปเบิ่งหมอลำเราบ่
หาได้โชคไอ้ใส่ต้นปีใหม่นำปูอืม นะครับ เป็นแนวทางท่านผู้ชมนะครับ มีเขามีหลุด งวดที่แล้วบ่ได้มาหาปูเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ หนาวบ่ปู เดี๋ยวอากาศเย็นพอดี
โอ้มือ มือหนึ่งบ่ปานใดสองมือมาหาหนึ่งแม่โอ้หนาวดิ
ครับสองมกราเด้อปู
เขาเจ้าก็จะไปหาซื้อ เลขนั่นอยู่ที่ลำคน มันหาซื้ออิหยังก่อนเลขของพศใหม่ไหม
พศใหม่บ่ปู
อัน
สองห้า
สองหาไหม
กับหกแปดดีบ่ เด็กพ่อสอกับบ่แน่ท่านผู้ชมผู้ใดมักอืม นะครับ
ฝันเห็นพระเนาะ ฝันเห็นพระก็ตัว พระเนาะ
ครับ
ฝันเห็นพระคือกันก็ สามตัวก็ตัวเนาะ ตัว แม่หมู แม่หมูเดี๋ยวเบิ่งดิแม่หมูเนาะ เด้อเลขปู
ครับ
โอ้คือจังสิมีแต่โตซื้อยากแท้
หาลอตเตอรี่ได้หมดแล้วปู
อันนี้เลขคือนั่นปูซื้อดอก เลขพศเลยตั้ง เอาไปรถสี่ตัวรถ
ครับ
เน้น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 
เน้นเล่นบ่ปู ถ้าเบิ่งน้ำกันนำชมปู่เขียนให้แล้วนะครับ
แม่นตัวเดียวเนี่ย เอา นี่เราตัวมันจะแม่นงวด
อ่ะท่านผู้ชมนะครับ
จะมา
ปู่ที่พักสงฆ์นะครับผมสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เออ วันเห็นตะปูสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่แหละย่ำย่าคู่
ครับ
สองเจ็ดสองแปดอันนี้เลขพวกเขาเจ้าฝันเกี่ยวปูอยู่หรอกปูก็เลยตีศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันก็ว่านี่พศเกิดปู
อืม ครับ ครับพศพศสิบเจ็ด
อ่า
คันแม่นอายุก็สิห้าสิบปีแม่นบ่เจ้าค่ะ
ห้าสิบเอ็ด
บ่เขียนบ่เขียนอายุน้ำแน่ปู
ห้าสิบเอ็ดปีนี่แหละ
อ่า
ห้าสิบเอ็ดเดี๋ยวนี้ห้าสิบปีเด้
โอ้ ค่ะจะหา
ห้าสิบบ่บ่เขียนไออายุใส่น้ำบ่ปูห้าสิบนี่ปูตอนนี้
เดี๋ยว
หา
ครับ
หา
อ่าพศสิบเจ็ด
ปีใหม่ปีใหม่นี่ห้าสิบเอ็ดดิ
ครับกับห้าศูนย์ห้าหนึ่งก็เขียนไว้สิก็ได้ปูเพราะว่าห้าห้าห้าสิบจะเข้าห้าสิบเอ็ด หา เอฟ ซี เพิ่น ถาม เพราะว่าพระเพิ่นฝันเห็นปูท่านผู้ชม ปูเพิ่นฝัน <coughs> หาผู้ใดมักเลขอายุปู แต่ว่าบ่แน่ได้หาศูนย์เลขประจำบ่าวเฒ่าจะมาต้นปีท่านผู้ชม
ห้า
ครับ
ห้าสิบจังของห้าสิบเอ็ดนี่ละปีใหม่ก็สิห้าสิบเอ็ด
ครับ อืม
โอ้ เออหาแม่
แม่นค่ะ
ครับอ่า
ถือ
นี่ท่านผู้ชม นะครับ
นี่ล่ะมันมันแต่ว่ามันตรงกับอายุปู่แต่จะบ่ออกที่ห้าศูนย์ปีนี่
ครับ
ค่ะ
มันจะออกหาสิบเอ็ดปีใช่ไหมจะบ่
อืม นี่บ่ปู
เออ
อ่าท่านผู้ชม นะครับ
อายุมันหลายๆดอก
<laughs> เออ
โอ้ก็ได้ครึ่งหนึ่งเนาะค่ะปู่
มันจะ
เออ
โอ้ก็จำนี่ก็ดีดีเนาะหอดเครื่องนึงเนาะ
ค่ะ
ครับ เน้นไอ ปูเน้นสองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
แมน
เอาท่านผู้ชมนะครับสามตัวสองสองเจ็ดปูวาสินสองร้อยยี่สิบเจ็ด
เออสินพระ
ปูฝันเห็นพระ
เออฝันเห็นพระคือกันนี่ล่ะ
ไปใช้หรือปูในความฝันหรือจังไหน
จักว่าจังไดจำก็บ่ได้ดอกคือ
อ่า
สิไปทางใดบุ
อืม
สิไปสวดมนต์สวดมนต์ทางใดละ
ครับ <laughs>
มันคิดหลายมันเลยจำบ่ได้
อ่า เอาท่านผู้ชมปูว่างวดนี้ปูมักเจ็ดได้อท่านผู้ชมเด้อ
เออ
ติดเจ็ดนะครับ หรือผู้ใดรูดเจ็ดเลยนะครับ เด่นเจ็ดนะครับสามตัวสองสองเจ็ดนะครับสองเจ็ดสองแปด อ่าสองแปดนี่ปูกัน คือมักสองแปดน้ำบ่ปู
มักสองแปดนำมันอันนี้มันได้มาตรงกับเลขรถเลขรถมันก็จะมีสองแปดแล้วไหมแต่มัน
อ่า อ๋อเลขทะเบียนรถปูสองเจ็ดแปดศูนย์
แม่น
อ่าสองเจ็ดสองแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับผมปูว่าปูฝันฝันฝันเกี่ยวกับปูนี่แหละ นะครับปูเลยมักไออ่าพศเกิดพศสิบเจ็ดนะครับอายุห้า
ดังตั้งเขาเจ้าละแม่หมู่แต่ว่าเขาเจ้าก็มาทำบุญนำอยู่สองพัน
ห้า
ค่ะ
อืม
มันไปบอกเขาเจ้าอยู่ในบ้าน
ครับ ครับ
ฝันเกี่ยวจันแสงนั่นล่ะ
ครับ
โอ้ค่ะ
อืม
ก็เลยว่าเราเกิดพศยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่นี่บ่ล่ะว่า
ครับ
เลยบอกเขาเจ้าเขาเจ้าถามว่าอันหัวซ่าได้เด็กตัวใดวะก็เลยว่าซื้อรถสองเจ็ดโอ้สองสามสองสี่ล่ะล่ะว่า
อืม
เขาเจ้าเลยเบรกไปได้รางวัลข้างเคียง
อ
โอ
สอง
ืม
้
แสน
อืม
ป๊าด
เขาเจ้าได้แปดสี่สองไหม
ค่ะ
อืม
ไปสองใบใบละแสนเนาะ
งวดใดปู
ว่ามันออกแปดสี่สองอะไรโอ้แปดสี่สาม
งวดมันออกแปดสี่สามงวดก่อน
เออ
อ๋องวดก่อนคุณท่านผู้ชมงวดก่อนนะเพิ่นได้รางวัลข้างเคียง
โอ้
เออรางวัลข้างเคียง
ครับเอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่ออกกับบ่รอบมึงบ่ท่าได้รางวัลข้างเคียงนำพระเจ้า
อ่านะครับเป็นแนวทางหยิบจับ
อืม
ลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง
บ่ท่ามัน
ท่านผู้ชม
สองเจ็ดสองมันนั่นเด้เนาะแน่นอนบ่เนาะเนาะแม่นบ่แม่นบ่ว่า
ปูเน้นก็คือนี่นะครับ เน้นสองเจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ้ามักเจ็ดงวดนี้มักเจ็ด
นะครับ อืม
วิ่งเจ็ด
นะครับ วิ่งเจ็ดนะครับ อายุปูห้าสิบปีหน้าจะเข้าห้าสิบเอ็ดนะครับผมสองเจ็ดนะครับสองแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับสี่คู่นะครับท้ายร่วมนี่ก็เป็นหกคู่ แต่ว่าปูเน้นให้สองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะครับ
บ่ต้องเอาหลายดอกคู่ดอกก็สองเอาสองคู่ได้เอาคู่เดียวโลด
อ่ะ เอาไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม
อืมเอาเอา
สลากกินแบ่งหาได้โชคน้ำปู
บ่ถ้าได้รางวัลข้างเคียงนำเขาเจ้าบ่ได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้
อ่า
ปู่ก็บอกเขาเจ้าถืออยู่ในรางวัล
อ่ะเอานะครับกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม
ข้างเคียง เออเอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนล่ะ เอฟ ซี ก็เลยเออ
อ่าสาธุ
เออ
สาธุ
ครับปู
ตั้งจิตตั้งใจ
ค่ะปู่
ครับ
อืมตั้งจิตตั้งใจทำบุญต่อไปละสู้ไปเรื่อยๆละ
ครับ ครับพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม
อาสาธุอยู่ดีมีแรง
ครับสาธุสวัสดีครับ
สาธุค่ะปู่ ต่อกัน